สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับมาพบกันในแบบไลฟ์สดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไลฟ์สดทีไรทำไมจอมันมืดๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไฟก็เปิดปกตินะครับ แต่ว่าทำไม ภาพมัน มืดๆ เป็น สองสามครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชม มองเป็นยังไงครับในจอผมนี่มันมืดๆนะ สวัสดีคุณแยงอ่างทองนะครับวันนี้วันหยุดเนาะก็มาพบกันในแบบไลฟ์สดนะครับ กับชุด สองตัวล่างนะครับ <coughs> ก็จะมีสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรเดียวนะครับวันนี้ คลิปนี้นะครับไลฟ์นี้สูตรเดียวแล้วก็จะจับคู่กับหลักสิบที่ ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ แล้วก็จะตัดด้วยแต้มนะครับแต้มลงให้ดูแล้วนะครับเมื่อเช้า ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ <coughs> เงาบังใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีอะไรบังนะครับแต่ว่ามันทำไม ถ้าอัดเป็นคลิปก็ก็แบบนี้นะครับก็ปกตินะครับเดี๋ยวลอง ก็เหมือนเดิมครับ อัดคลิปก็ ไฟก็ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่พอไลฟ์สดนี่สามรอบสุดท้ายแล้วหลังๆมานี่แหละทำไมมันมืดๆ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ มืดนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะ ก็ตามปกติเหมือนทุกครั้งนะครับเพิ่มแสง มัน ที่กิ่งไฟก็สองดวงนะครับก็สว่างนะครับ แต่อัดเวลาอัดคลิปก็ปกตินะครับแต่ไลฟ์สดทำไมมันมันเป็นตอนไลฟ์สดนะครับเป็นตอนไลฟ์สด รอบที่แล้วก็เหมือนกันนะครับเอาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไฟก็สว่างอยู่นะครับสองดวง เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยครับผม หลัก หน่วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่แต่ มองว่า เดินดีนะครับสถิติ จากงวดที่ออกเก้าเก้ามาแล้วก็เป็นตัวเลขแค่สามตัวนะครับ ของงวดนี้ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับงวดเก้าเก้านะครับ คร่าวๆนะครับศูนย์บวกสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับได้สี่ สี่ตัวนี้เพิ่มห้านะครับหรือว่าบวกห้านะครับได้เก้าทั้งหมดสามตัวนะครับ กับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับงวดนี้หนึ่งสองเจ็ดนะครับออกเจ็ดหนึ่ง บวกกันแล้วนะครับได้ห้าหกหนึ่งนะครับออกหกห้า เลขห้านะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเก้านะครับเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นสิบ สิบเพิ่มห้าเป็นสิบห้านะครับเก้าศูนย์ห้า ออกเก้าเก้า สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณขวัญพิ ขวัญพิสุทธิ์นะครับ คุณรอบเดชตองทองธรรม คุณสันนะครับคุณสนธยา คุณวิไลลักษณ์สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ จะมีเก้าอีกไหม งวดนี้เหรองวดนี้เดี๋ยวก่อน ดูภาพรวมนะครับ ถ้าเก้ามาก็ มองว่าเด่นที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ แต่ก็ลอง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 สูตรนี้นะครับสูตรที่ที่กำลังลงให้ดูนี้จะเด่นกว่านะครับสูตรที่ได้นะครับสูตรนี้ งวดต่อมานะครับแปดเก้า สี่นะครับออกศูนย์เก้า เลขเก้าก็จะลองลองสูตรนี้นะครับภาพรวม เก้าศูนย์ห้านะครับออกสามศูนย์ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์ หนึ่ง หกออก หนึ่ง หก สอง สาม แปดนะครับออกหก สอง บวกกันแล้วได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับออกหนึ่ง หนึ่ง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดหกเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ด แปด สาม ออกหก เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ของงวดที่ผ่านมานะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งตัวนี้บวกห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง หกทั้งหมดสามตัวนะครับออกเก้า หนึ่ง สถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดงวดติด งวดนี้ลองดูนะครับตัวเลขน้อยตัวนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ ได้สอง สองบวกห้า ได้เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด สิบหกกยหกหก จะมาไหมจะไปต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักหน่วยบนแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับ เราลองมาจับคู่ดูนะครับสูตรนี้กับสูตรหลักสิบที่ลงให้เมื่อวานนะครับเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามา ก็คือสูตรนี้นะครับ เข้ามาจากงวด ที่ออกเก้า เก้าเหมือนกันนะครับสถิติเหมือนกัน ของงวดที่แล้วเข้ามาที่ตัวชนนะครับสองสูตรเทียบชนชนกันที่เก้ากับหนึ่งนะครับสองสูตรนี้เข้ามาที่เลขเก้างวดนี้ชนกันที่ เลขสี่กับเลขแปดนะครับหลักสิบนะครับ หลักสิบเลขสี่กับเลขแปด หลักหน่วยเลขหนึ่ง เลขสองเลขเจ็ด สูตรนี้นะครับ จับคู่ก็จะได้นะครับหกคู่ชุด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดนะครับ แปดหนึ่งแปดสอง แปดเจ็ด หกคู่นะครับหกคู่ชุดนะครับ ถ้าในหกคู่ชุดนี้นะครับถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม งวดนี้ ลงไปสามสูตรเทียบชนนะครับ ตัวที่ชนทั้งสามสูตรก็จะเป็นเลขห้านะครับก็คือแต้มห้านะครับ แต้มห้า ตัวรองหนึ่ง สอง สี่ หก แปดนะครับก็คือตัวรองนี้จะได้ สองสูตรนะครับสองสูตร แต่ที่ชนกันทั้งสามสูตรก็จะเป็นแต้ม ห้านะครับ เสียดายงวดที่แล้วนะครับไม่ได้ลงให้ดูนะครับสี่สูตรนี้แต้มรวมนะครับ ถ้าลงก็จะชนกันสามแต้มนะครับแต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มศูนย์นะครับจริงๆสูตรมีอยู่แล้วนะครับสูตรแต้มรวมแต่ผมก็ลงแค่สองสูตรเทียบชน ก็หลุดนะครับสูตรหนึ่งหลุดนะครับตัวชนก็เลยหลุดนะครับงวดนี้ ลงให้ดูสามสูตรสูตรที่สี่สูตรที่หลุดก็เลยไม่เอามาบวกนะครับไม่เอาเฉพาะสูตรที่มันเข้ามาจากงวดที่แล้ว เรามาดูในชุดนี้ แต้มห้านะครับ คู่ สี่หนึ่งนะครับตัวชนนะครับแต้มห้า แต้มหกแต้มหกนี่ก็จะเป็นแต้มรองนะครับแต้มรองมีนะครับแต้มหกเป็นแต้มรอง แล้วก็แต้มหนึ่งนะครับเป็นแต้มรองนะครับแต้มเก้าไม่มีนะครับแต้มศูนย์ไม่มีแต้มห้านะครับ ถ้าเอาตามแต้มเลยนะครับ ถ้าหลักสิบ ไม่ผิดนะครับถ้าหลักสิบเป็นเลขสี่กับเลขแปดนะครับหลักหลักหน่วยนี่ไม่ต้องสนใจถ้าแต้มถ้าแต้มไม่ผิดนะครับ ถ้ามาที่แต้มห้ามันก็จะอยู่ในนี้นะครับ คู่ที่เด่นสองคู่ก็ ก็คือแต้มห้านะครับลองดูนะครับลองพิจารณาดู สองคู่เด่นนะครับ ลองลองก็จะเป็นคู่สี่เจ็ดนะครับ คู่รองนะครับ ส่วนคู่นี้ก็ลองลงไปอีกนะครับ คู่เด่นนะครับสองคู่ที่มองว่าน่าสนใจก็จะเป็นสี่หนึ่งกับ แปดเจ็ดนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกนะครับก็มองว่าเลขสี่ในหลักสิบเด่นนะครับงวดนี้ ให้น้ำหนักเลขคี่นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ ในนี้ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับ เอาตามสูตรนะครับตามสูตรก็ สี่หนึ่งนะครับสี่เจ็ด แปดเจ็ดนะครับ แต้มห้าแต้มหนึ่งแต้มห้านะครับ ตามนี้นะครับแต้มเด่นก็คือแต้มห้านะครับจะมาไหม อันนี้การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งไม่เด่นที่หน่วยหนึ่งไม่เด่นที่หน่วยก็เลขเจ็ดนะครับเด่น เลขเจ็ดเด่นนะครับงวดนี้ ตามสูตรภาพรวมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เลขเจ็ดนะครับจริงๆก็อยากให้น้ำหนักไปที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับงวดนี้ ลองลองก็จะเป็น เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็ลองลองแต่ว่าก็ ตัวที่เด่นก็มองว่าเลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสี่เจ็ดนะครับก็เป็นไปได้นะครับถ้าแต้ม แต้มเด่นไม่มานะครับ ส่วนหลักสิบเลขแปดนะครับเลขแปดก็ไม่เด่นนะครับไม่เด่นนะครับ ในหลักสิบนะครับจะเด่นที่เลขสี่นะครับ ก็มองว่าเลขสี่นะครับ เด่นในหลักสิบนะครับภาพรวมนะครับ แต่จะมีสูตรอื่นๆมาเพิ่มเติมตัวไหนจะเพิ่ม แปดจะเพิ่มหรือเปล่านะครับเบื้องต้นตอนนี้ที่มองว่า หลักสิบก็ เน้นไปที่เลขสี่นะครับ หลักหน่วยก็เลขเจ็ดนะครับ ก็สี่หนึ่งกับสี่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็แต้มนะครับแต้มห้าแต้มเด่นนะครับก็ลองดูนะครับ พิจารณาดูนะครับจะมาไหมในงวดนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ เดี๋ยวสูตรที่เหลือก็จะทยอยลงให้นะครับ สูตรที่เหลือหลักสิบก็ยังเหลือนะครับ เพิ่งลงไปชุดเดียวนะครับช่วงนี้ก็ อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ลง ชุดนี้ก็มองว่าน่าสนใจนะครับใครจะติดติดไว้ก่อนนะครับ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับแปดเจ็ดนะครับเอาสามคู่นี้แหละลองลองดูนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น สูตรเลือกคู่คี่งวดนี้ งวดที่แล้วเข้ามาเฉพาะหลักหน่วยนะครับหลักสิบเลือกคู่คี่หลุดนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วย งวดที่แล้วเข้ามาเฉพาะหลักหน่วยนะ เดี๋ยวงวดนี้ลองให้ดูนี่ ผมว่าได้เลขคี่นะ สูตรเลือกคู่คี่ หลักสิบหลุดนะครับงวดที่แล้ว แต่มีสูตรใหม่อยู่แต่ว่า ไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับสูตรเลือกคู่คี่ เดี๋ยวดูไปเลยประกอบเผื่อว่านะครับ กับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ สถิตินะครับของสูตรนี้ก็จากงวด เก้าเก้าเหมือนกันนะครับ งวดแรกที่ลงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสิบหกสิงหา แล้วก็หนึ่งกันยาเข้ามาสามงวดนะครับสามงวดติดที่เราเห็นผลงานจริงๆแต่สถิติจากงวดที่ออกเก้าเก้ายังไม่ผิดนะครับสูตรนี้เดี๋ยวงวดนี้ลองดูลองดูนะครับ จะได้ตัวไหนสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งของสูตรหลักแสน หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักแสน หลักแสนเลขเก้า สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขเก้า หน่วยท้ายครั้งที่สอง เลขหนึ่งนะครับ บวกกันแล้ว ได้สิบเก้านะครับได้เลขคี่นะครับ สิบหกกยหกหกนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับก็จะเข้าสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับตัวที่เด่นก็มองว่าเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ ก็จะให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับหลักหน่วย ล่างนะครับงวดนี้ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ สูตรหลักสิบแต้มรวมล่างมาจาก คู่ สูตรหลักสิบนี่คือสูตร คุณสนธยาหลักที่ ถามเข้ามาหลักสิบนี่คือสูตรคู่คี่หรือเปล่าครับ ถ้าสูตรคู่คี่ยังไม่ได้เขียนนะครับก็เลย ตอนแรกว่าจะลงคู่กันนะครับเอาเหนื่อยๆก็เลย เอามาให้พิจารณาดูในไลฟ์นี้นะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่มีอยู่แล้วนะครับสูตรเก่าที่เข้ามา ส่วนถ้าใครอยากดูสูตรหลักเลือกคู่คี่หลักสิบก็รอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม ยังไม่ได้เขียนนะครับตอนแรกว่าจะไม่ลงว่าจะ เอาลงพร้อมกันนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านคุณอมพรนะครับ ทุกท่านนะครับถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนตัวก็มองว่านะครับชุดนี้น่าสนใจนะครับเอามาฝากก่อนนะครับที่เหลือจะทยอยลงให้นะครับก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรนะครับแล้วก็ไปประกอบ การตัดสินใจไป ไปเทียบเอานะครับสูตร หลายๆสูตรส่วนตัวผมก็จะ แนวทางนะครับก็จะเป็น แบบว่า หลายๆสูตรแล้วก็ไปเทียบเอานะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจนะครับสูตรหนึ่งสูตรใดนะครับเราไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรเก่าเข้ามาเดินมาดีๆวันหนึ่งมันก็ต้องหลุดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับถ้ารู้ก็ยึดไปสูตรเดียวมันก็จบนะครับแต่ว่ามันไม่รู้นะครับมันก็ต้องวัดต้องหาแนวทางหลายๆวิธีนะครับผม เพิ่งเข้ามาดูครับจากระยอง คุณไม้ ครับผมยินดีต้อนรับนะครับก็ลองติดตามดูดูประกอบการตัดสินใจครับเป็นแนวทางนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วก็ จะว่าหลุดก็หลุดจะว่าเข้าก็เข้าแล้วแต่ จะพิจารณานะครับอันนี้สรุปล่างงวดที่แล้ว ในชุดเต็มก็ มีคู่หนึ่งเก้าอยู่แต่ว่าแต้มรวมนะครับ ผิดที่แต้มรวมนะครับแต้มรวม ถ้าลงแต้มรวมชุดนี้ไปก็จะมีแต้มศูนย์นะครับก็จะมีคู่หนึ่งเก้านะครับในใน ในตัวคัดนะครับแต่ว่าในชุดเต็ม ก็ไปเน้นที่เลขคู่นะครับงวดที่แล้วหลักสิบล่างนะครับสูตรเลือกคู่คี่ผิดนะครับ หลักหน่วยเน้นไปที่เลขคี่ก็เข้ามาอยู่เลขคี่นะครับหลักหน่วยนี่ แต่ว่าไม่ได้เลือกเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งอยู่ที่หลักสิบนะครับก็เป็นตัวกลับนะครับ ชุดนี้ก็ลองดูนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าน่าสนใจนะครับก็ลองดูติดติดไว้ก่อนนะครับ หลักสิบนะครับเน้นไปที่เลขสี่เลขแปดนี้จะลองลองนะครับก็จะมีสี่หนึ่งสี่เจ็ด ที่น่าสนใจนะครับ หรือใครชอบแปดเจ็ดก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อยากได้สูตรคู่คี่ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้นะครับสูตรเลือกคู่คี่ เป็นสูตรใหม่ จริงๆก็มีอยู่แล้วเป็นสูตรที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางทีเราก็เลือกลงอย่างงวดที่แล้วมันก็ สูตรมันก็ขัดแย้งกันนะครับ ก็ลงสูตรเก่าที่เข้ามา ก็หลุด เดี๋ยวงวดนี้จะลงให้ดูนะครับมีนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบก็มีอยู่ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมเพราะวันนี้ยังไม่ได้เขียนมาเลย ก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ชอบแปดหนึ่งคุณกนกนะครับก็ลองดูนะครับแปดหนึ่งก็ บางทีก็แต้มอาจจะผิดก็ได้สูตรมันอาจจะผิดก็ได้นะครับบางที เอาตามที่ชอบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ